สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายในแมพ Creatures of Sonaria นั่นเองแหม่พอเข้าสู่โหมดนี้ปุ๊บนี่ <laughs> รู้สึกระแวงเลย อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะรีบพูดแล้วกันสำหรับวันนี้ก็จะมาเล่นตัวใหม่กันนะครับ ที่ผมเพิ่งไปสุ่มมาได้ถึง 3 ตัวด้วยกันนะ ก็เดี๋ยวจะไล่ไปทีละตัวแล้วก็ทีละคลิปไปเลยนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มกับเจ้าตัวนี้ก่อน ก่อนอื่นกลับไปที่ล็อบบี้ก่อน ตรงนี้มันเสี่ยงนะฮะ มันไม่ปลอดภัย แค่เข้ามาเปิดคลิปเฉยๆ <laughs> โอเค กลับมาที่หน้าล็อบบี้แล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูสิ่งมีชีวิตกันครับ ว่าสิ่งมีชีวิตที่ผมจะนำมาเล่นในคลิปนี้เนี่ยคือตัวอะไร ก็นี่เลยครับ สิ่งมีชีวิตที่กินโดยการสังเคราะห์แสง <laughs> ผมเพิ่งได้จากในคลิปที่แล้วเนาะ ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองครับ น้องเฟอร์นิฟิลิ ช่างมัน <laughs> ก็จะคล้ายๆตัวอะไรอะ นี่ผมนึกไม่ออกแฮะ ก็จะเป็นสัตว์บกนะครับ เป็นพืชสังเคราะห์แสงขนาดเล็กนั่นเอง มาดูที่ค่าพลังกันดีกว่า พลังชีวิตอยู่ที่ 3,250 ความเสียหายอยู่ที่ 120 พลังงานอยู่ที่ 100 เวลาในการเจริญเติบโตเนี่ยอยู่ที่ 19 นาทีด้วยกัน ตีไปกลมๆก็ 20 นาทีนั่นแหละ น้ำหนักอยู่ที่ 2,850 ปอนด์ด้วยกัน ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ เดินอยู่ที่ 26 วิ่งอยู่ที่ 98 เอฟเฟกต์แฝงก็ตามนี้เลยครับ ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะ แต่ว่าความสามารถนี่เยอะจริงๆ มีทิ้งห่างแฮะ ทิ้งห่างนี่คืออะไรเนี่ย จากที่ดูมาเนี่ย เป็นความสามารถที่เราจะทำการปล่อยห่างตัวเองนะครับ เพื่อเป็นแหล่งอาหารให้กับเราได้หรอ เขาบอกว่าไอ้หางของเราเนี่ยเป็นอาหารนะครับ แล้วก็สามารถช่วยเพิ่มความเร็วให้กับเราได้ด้วย What แต่ว่าเราก็ต้องแลกมาด้วยกับน้ำหนักตัวเนาะที่จะลดลง เพราะว่าเป็นการทิ้งห่างของตัวเองนั่นแหละ น้ำหนักตัวก็เลยลดลง แต่เราก็สามารถที่จะงอกหางอันนี้ขึ้นมาใหม่ได้นะครับ ก็คือเป็นการกินอาหารเหรอใช่ไหมเพื่อที่จะงอกหางขึ้นมา อ่ะเดี๋ยว skill นี้ค่อยว่ากัน เดี๋ยวต้องไปลองเนาะ เพราะว่าถ้ามาดูที่หางของตัวละครนี้เนี่ย มันเหมือนเป็นผลไม้ไหม อันนี้ไม่แน่ใจ คล้ายๆความสามารถกระโดดเหรอ อันนี้ถือว่าเป็นความสามารถไหมเนี่ย <laughs> ก็คือเป็นการกระโดดทั่วๆไปนี่แหละครับ แล้วก็มีการเสีย stamina ด้วย ปกติไหม <laughs> มันต้องเป็น skill เลยเหรอ ส่วนขุดโพรงอันนี้ก็น่าจะเป็นการ warp ไปยังโพรงด้านล่าง ก็คล้ายๆ skill ของมนุษย์ครับ ที่จะเป็นการสร้างโพรงแล้วก็ warp ไปยังตำแหน่งต่างๆ ได้ ตามที่เราสร้างโพรงเอาไว้ ต่อไปนะครับ ความเร็วบิส What ก็คือความสามารถนี้หากเราทำการใช้เนี่ย เราจะเสียพลังงานครับ แต่ว่าจะเป็นการเพิ่มความเร็วแล้วก็การฟื้นฟูพลังงานให้กับเราด้วย เดี๋ยวต้องไปดูนะว่าจะ work หรือเปล่า คล้ายๆกินหางไหม เพราะว่ากินหางมันก็เพิ่มความเร็วอยู่ อ่ะ ความสามารถก็มีประมาณนี้นะครับ 4 ความสามารถด้วยกันอ่ะไปเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปเล่นกันเนาะ ไปครับ let's go มาโอ้โหตัวเล็กมากอุ้ยเดี๋ยวนะใครครับนะ่ะไม่ยุ่งครับไม่ยุ่งครับถึงจะตัวเล็กแต่ก็วิ่งเร็วไหมโอ้ระดับหนึ่งระดับหนึ่งใช้ได้ใช้ได้ skill นี่ใช้ได้ทุกอันเลยเหรอเนี่ยถามจริง <laughs> มีทิ้งห่างนะขุดโพรงแล้วก็ความเร็วบิสโอเคโอเคกระโดดก็น่าจะกดกระโดดทั่วๆไปอ๋อเป็นการพุ่งไปด้านหน้าครับเดี๋ยวอีกทีนะกดจึ๊บนี้เป็นการพุ่งไปด้านหน้าก็กระโดดทั่วๆไปนั่นแหละ <laughs> ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษแต่ว่ามันเพิ่มความเร็วได้เนาะแสดงว่าตัวนี้น่าจะแบบด่วน speed ได้อยู่เดี๋ยวเรามาลอง skill ทิ้งหางก่อนดีไหมเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผมคิดว่าถ้าทิ้งหางอ๋อมันก็เพิ่มความเร็วนั่นแหละลองกดดูจึ๊บนี่ <laughs> หางน้อยๆไปแล้วกลายเป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ยโอ้โหนี่ครับก็จะกลายเป็นซากสัตว์นะเราก็กินไม่ได้หรอได้แต่หยิบชิ้นส่วนเอาหรอโอ้ยเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับผมคาบมาก่อนคาบมาแล้วผมไปแล้วโอ้โหวิ่งเร็ววิ่งเร็วมากวิ่งเร็วมากอ๋อไต่กำแพงได้ด้วยตัวนี้โอ้โคตรเฟี้ยวผมคาบก้อนเนื้อมาแล้วผมคาบก้อนเนื้อมาแล้วคือความสามารถมันใช้แล้วใช่ไหมนี่ไง skill ทิ้งห่างนะเพิ่มความเร็วในการเดินความเร็วในการวิ่งน้ำหนักลดลงนะครับโอเคแค่ทิ้งห่างฮะไม่ต้องกินเพราะว่ากินไม่ได้นี่ไงตัวนี้ไม่ต้องกินครับกินแค่น้ำเพราะว่าเป็นตัวละครสังเคราะห์แสงนั่นเองตัวโคตรโกงเลยเนี่ยเอาจริงไม่ต้องกินเลยครับกินแค่น้ำผมขอไปวิ่งเล่นกับตัวใหญ่อีกทีสิเพราะว่าตอนนี้ผมวิ่งเร็วมากๆ <laughs> เดี๋ยวไอ้นี่อีก skill 3นะครับความเร็วบิดเดี๋ยวลองกดดูจึ๊บ นี่ไงเราจะสูญเสียความแข็งแกร่งนะแต่ก็จะเพิ่มมาด้วยความเร็วระดับหนึ่งอ๋ออยู่นี่ครับโอ้มันเพิ่มแค่แป๊บเดียวเองฮะโอ้แต่ว่าวิ่ง <laughs> วิ่งโคตรเร็วแต่ว่าความสามารถมันอยู่แค่แป๊บเดียวครับไม่ได้อยู่นานนะเอาละตัวใหญ่พวกนั้นอยู่ไหน skill โพรงเดี๋ยวผมค่อยใช้นะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจเท่าไหร่ก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกคล้ายๆ skill ของมนุษย์นั่นแหละถ้าเป็นการโจมตีปกติล่ะเป็นการกัดครับ ถ้าผมเข้าใกล้ตัวใหญ่นี่ผมจะรอดไหมเนี่ย <laughs> กลัวมันโจมตี skill เป็นวงกว้างแต่ผมหาไม่เจอแล้วแหมอยากวิ่งเล่นด้วยสักหน่อยคือเรากังวลแค่น้ำเลยครับเพราะว่านั่นแหละเราไม่หิวหิวแค่น้ำผมเจอแล้วผมเจอแล้วข้างหน้าครับข้างหน้าครับเดี๋ยวไปดูก่อนเขาทำอะไรกันโอ้บินไปแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้เหมือนจะมี2ตัวนะหรือว่าตีกันไปแล้วไม่เป็นไรปล่อยเข้าไปมาเดี๋ยวจะลองใช้ skill โพรงแล้วกันนะครับลองสร้างมานี่ก็จะเป็นการสร้างโพรงนะแล้วก็ลงไป เราก็จะ warp มาสถานที่หนึ่งครับแล้วก็เราสามารถสร้างโพรงที่อื่นได้ด้วยได้จำนวน4ที่ฮะแล้วแต่ตำแหน่งที่เราทำการวางไปตอนนี้ผมวางไปแค่ที่เดียวก็สามารถออกไปได้แค่ที่เดียวครับก็ออกมานี่คือคนอื่นน่าจะเข้าไม่ได้นะถ้าจำไม่ผิดอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องมี skill ขุดโพรงด้วยไหมถึงจะเข้าได้แต่ผมคิดว่าน่าจะของใครของมันแหละเอาละเนื่องจากตัวนี้เป็นตัวขนาดเล็กนะครับการเจริญเติบโตเลยค่อนข้างเร็วเป็นพิเศษนะตอนนี้ก็ได้มาที่ 28% แล้วอีกแค่นิดเดียวครับว่าแต่หางผมมันจะงอกไงนะเขาบอกให้กินใช่ไหมดื่มน้ำป่ะเนี่ยอ๋อเดี๋ยวนะเหมือนผมจะติดกลางคืนฮะพลังโจมตีลดลง 5% ฟื้นฟูพลังงานลดไป 25 อัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตลดไปอีก เสียงอะไรเนี่ย อยู่แถวนี้ปะเนี่ย ไม่เอานะ แค่อยากจะกินน้ำ คือตัวละครผมเป็นตัวสังเคราะห์แสงเนาะ ก็เลยต้องไอ้นี่ฮะ ก็เลยต้องพึ่งพาแสง โอ้โห นี่ครับ มีดอกไม้ขึ้นมา ตรงบริเวณรอบๆคอ คล้ายๆสิงโตฮะ ก็ยังคงน่ารักอยู่เหมือนเดิมแล้วความเร็วล่ะ โอ้ เร็วใช้ได้ เร็วใช้ได้ เอาละ ผมต้องการหางคืนมา น่าจะต้องกินน้ำนะ อ๋อ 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 ต้องกด skill อีกที หางถึงจะมา อ๋อ แบบนี้นี่เอง นึกว่าต้องไปกินน้ำแล้วให้หางออกมา เอาละผมเห็นคนตะโกนแถวๆนี้ ไม่สิต้องบอกว่าสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่กำลังตะโกนอยู่ เอาละฮะ ผมจะเลาะขอบขึ้นไป ค่อยๆขึ้นไปที่สูงแล้วกันนะ ทำตัวให้กลมกลืนเอาไว้นะครับ ถ้าผมอยากเพิ่มความเร็วผมก็ทิ้งหางฮะ แล้วก็ใช้ skill 3เพื่อหลบหนีแบบทันท่วงที เอาละผมเลาะขอบมาเรื่อยๆ เลาะขอบมาเรื่อยๆครับ ผมยังไม่เห็นสิ่งมีชีวิตใกล้ๆ ก็อย่าบินโฉบมาหาผมแล้วกัน น่ากลัวนะครับ โอเค มันจะอยู่ด้านล่างนะ นั่นไง นั่นไง ผมไปแล้ว ผมไปแล้ว อันตราย อันตรายสุดๆ โอเค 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 มา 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 เอาสิ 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 แม่ตามไม่ทันเลยดิ โอ้โห มันบินยากฮะ <laughs> เอาจริงตัวใหญ่มันบินยาก และต้องเป็นสถานที่แบบแคบๆแบบนี้อีกเนี่ย ลำบาก เหมือนเขาจะไม่ท้อนะ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะต่อสู้ได้ด้วยหรือเปล่านะ กด skill 3มาเผื่อไว้ก่อนครับ เพิ่มอะไรบ้างนะ ความเร็วในการเดินและก็การวิ่งโอเค เอาไปไปลงครับ ลงครับ ตอนแรกว่ากาจะเลาะขอบนะ แต่ว่ามันตกมาเอง <laughs> โอเคครับ เหมือนเขาจะตามมาไม่หยุดเลย เอาดิ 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 มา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  อยากรู้เหมือนกันว่าผมจะรอดไปได้สักนานเท่าไหร่ <laughs> ตกอีกแล้ว เอาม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 าอุ้ยอุ้ยเขาเอาจริงครับ เขาเอาจริงครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาโตมาระดับไหนแล้ว แต่ว่าผมก็จะค่อยๆเอาตัวรอดไปเรื่อยๆ เอ๊ะ ไม่ตามแล้วเหรอ โอ้โห นึกว่าจะตาม เขาอยู่ด้านนอกนะครับ เขาอยู่ด้านนอก สีค่อนข้างเท่นะ คือมันต้องไปปรับแต่งเนาะ ถ้ามีเวลาก็ไปปรับแต่งได้ แต่มันนานครับ <laughs> มันปรับได้หลายส่วนนะ หลายจุดด้วย โอเค ผมจะเดินดุกดิกดุกดิกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรดี <laughs> ลืมไปน้ำกินก่อน โอเค ไม่มีใครนะศัตรูไม่น่ามี ไม่เป็นไร ดีแล้ว ตอนนี้ก็ 57% นะ การเจริญเติบโตเนี่ย ก็โอเค ไปเรื่อยๆ อีกแค่นิดเดียวก็จะเต็มวัยแล้ว ยังไงเดี๋ยวก็ไปรอดูช่วงนั้นแล้วกัน ไปครับ let's go โอเค พอดีเป๊ะ ผมว่าจะไปดูเจ้าตัวใหญ่ตัวนั้นหน่อย <laughs> โอ้ยเจ้าตัวนี้เองเหรอ ผมเคยเจอแล้ว มันคือตัว อะไรนะ เอาจริงๆก็อยากได้นะครับ เพราะว่ามันเท่มาก แต่ไม่เป็นไร มาดูตรงนี้ก่อน ผมกลายเป็นแสงจ้าเลย ลบไปหน่อย แสงจะจ้าอะไรขนาดนี้เนี่ย ก็นี่ครับ โตเต็มวัยแล้วนะ ก็จะมีพืชขึ้นตามตัวเลย เดี๋ยวลองใช้ skill แรกกัน 1 2 3 จึ๊บ เรียบร้อย นี่ฮะ กลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ ไม่มีหางแล้วมัน พอไม่มีหางแล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสมดุลเนาะ ตรงด้านหน้ามันใหญ่อ่ะเดี๋ยวลองวิ่งดูนะโดยการกด skill 3จึ๊บเพิ่มไปด้วยแล้วก็วิ่งครับนี่ <laughs> ก็เร็วเร็วใช้ได้ ก็คือสามารถเอาตัวรอดได้เลย แต่ว่าตัวนี้เหมือนจะว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งนะ เดี๋ยวผมจะลองว่ายน้ำดู ก็หวังว่าข้างใต้นี้จะไม่มีอะไรนะครับ โอเค โอ้โหว่ายช้ามาก ขึ้นไป ขึ้นไป โอเค ดีที่ขึ้นได้ แล้วก็กด skill เลข1ซ้ำนะครับ มันจะเป็นการงอกหางกลับมาใหม่ แบบนี้นั่นเอง คือ cooldown ค่อนข้างเร็วนะ เห็นไหม ก็ใช้ได้ทีๆอยู่ เอาละทุกคนคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ ก็โตเต็มที่แล้วเนาะ ก็น่ารักอย่างที่เห็นเลย <laughs> สำหรับตัวนี้นะครับก็เหมาะมากๆนะสำหรับคนที่ไม่ชอบไปกินอาหาร แต่ก็ยังต้องดื่มน้ำนะ แต่ก็ยังดีนั่นแหละ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องอาหาร จริงๆก็จะมีตัวอื่นด้วยนะ ที่เป็นจำพวกพืชสังเคราะห์แสงเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าหาจากไหน มีตัวระดับมหึมาไหมเดี๋ยววันนี้ต้องไปดูกันอีกทีแต่ว่าคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าก็จะทยอยเล่นตัวที่ผมได้มานั่นแหละ แต่แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วย ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แล้วก็ฝากในเรื่องของการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปสมัครกันได้เลย แล้วก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม